แต่ท่านนักศึกษา ทั้งหลาย ที่เป็นทั้งเพื่อนสหพรหมจารี และ เพื่อนธรรมทูต ผมขอร้องให้ทุกท่าน มา ประชุมกันที่นี่ ในเวลานี้ ถือเป็นเสมือนหนึ่ง ทำการเปิด การอบรม ที่กำหนดไว้ ว่าจะมีในสถานที่นี้ โดยเฉพาะ คือการอบรม ความรู้อันเกี่ยวกับการปฏิบัติ ส่วนจิตตภาวนาหรือสมาธิภาวนา เราถือว่าการอบรมของเราตั้งต้น แล้วตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป จึงถือเสมือนหนึ่งว่าเราเปิดการอบรมของเรา บนยอดภูเขาพุทธทองนี้ อย่างน้อยก็ควรจะจดจำไว้ เป็นที่ระลึก อย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน ว่าเราได้ทำอะไรที่นี่ในวันนี้มีความหมายอย่างไร ที่ทำไม ผมจึงเลือกเอา สถานที่นี้ และการกระทำอย่างนี้ ขอซ้อมความเข้าใจ ว่าการที่เลือกเอาสถานที่อย่างนี้ แทนใน ที่จะทำในอาคารก่อสร้างนั่น ก็เพื่อผลทางจิตใจบางอย่าง ซึ่งเชื่อว่า เพื่อนสพรหมจารีเพื่อนธรรมทูต คงจะพอเดาเอาได้หรือเข้าใจได้ ซึ่งรวมความแล้วก็คือว่าเรา จะสร้างความรู้สึกในจิตใจ เช่นเดียวกันกับที่เคยมี ในครั้งพุทธกาล สำหรับท่านที่อยู่ใกล้ชิด กับธรรมชาติ เช่นภูเขาต้นไม้ เป็นต้น ไม่ค่อยจะได้ใกล้ชิดกับสิ่งปลูกสร้าง แบบอาคารโดยเฉพาะอาคารสมัยใหม่ เราคิดดูแล้วจะเห็นได้ว่ามันต่างกันมาก ถ้าเราจะไปนั่งในอาคาร สถานที่ปลูกสร้าง แม้ที่สุดแต่อย่างในตึก ค่ายลูกเสือ กับนั่งที่นี่เดี๋ยวนี้ มันก็ต่างกันแล้ว ทั้งความประสงค์ก็เพื่อจะ กระทำเหมือนหนึ่งว่าย้อนรอยถอยหลังไปหาครั้งพุทธกาล ให้ได้ความรู้สึก ที่คล้ายๆกัน สำหรับเรื่องนี้ ขอฝาก ความคิดเห็นหรือความแน่ใจไว้แก่เพื่อนสพรหมจารีทั้งหลายสักอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราจะ มีความรู้สึกคิดนึกอย่างท่านผู้ใด หรือของท่านผู้ใด เราจะต้องพยายามเป็นอยู่ ให้คล้ายกับท่านผู้นั้น ด้วย ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเรา อยากจะมีความรู้สึกความคิดนึกเหมือนท่านผู้ใด ให้ง่ายที่สุดแล้ว เราก็ควรจะเป็นอยู่ให้เหมือนกับท่าน ผู้นั้น ด้วย ดังนั้นถ้าเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าท่านประทับ นั่งนอนยืนเดิน อยู่อย่างใกล้ชิดกับธรรมชาติที่สุดอย่างไร เราก็ควรจะพยายามเลียนแบบท่านให้มากที่สุด เราจะเข้าใจท่านได้ง่ายที่สุด กว่า ที่เราจะเป็นอยู่อย่างแตกต่างจากท่านอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ แม้ที่สุด แต่ในสมัยปัจจุบันนี้ ถ้าเราอยากจะรู้สึกคิดนึกหรือเข้าใจความรู้สึกคิดนึก ของนักปราชญ์นักศึกษาผู้ใด เราก็ควรจะพยายามเป็นอยู่หรือทำอะไรทุกอย่างให้คล้ายท่านผู้นั้น ให้มากที่สุด เราก็จะเกิดความรู้สึกคิดนึก เหมือนท่านได้ง่ายกว่าที่จะเป็นอยู่อย่างแตกต่างกัน ดังนั้นเป็นอันว่า สมัยนี้ก็ดีสมัยโบราณก็ดีหลักเกณฑ์อันนี้ยังใช้ได้ ฉะนั้นเราจึง พยายามที่จะ นั่งนอนยืนเดินให้ใกล้ชิดธรรมชาติ ให้มากที่สุด เพื่อผลข้อแรกคือจะได้มีความรู้สึกคิดนึกเหมือนท่านที่เป็นอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุดได้โดยง่าย นี่ เป็นข้อแรก ที่ถ้าเรามองดู ต่อไปอีก เราจะพบว่าธรรมชาตินี่ มีอิทธิพล ครอบงำจิตใจของเรา ให้เป็นไปในทางสะอาดสว่างสงบ ถ้า ยิ่งไกลจากธรรมชาติไปเท่าไรก็ยิ่ง ถูกจูงใจไปในทางที่ตรงกันข้ามจากความสะอาดสว่างสงบ นั้นเราจึงพยายามใกล้ชิด กับธรรมชาติในลักษณะอย่างนี้ให้มากที่สุด เพื่อเอากำไร โดยไม่ต้องลงทุนมากในส่วนนี้ คือส่วนที่ธรรมชาติ จะให้แก่เรา นั้นเราจึงพยายามอย่างยิ่งที่จะ เป็นกันเอง กับธรรมชาติ เพื่อเราจะศึกษาธรรมชาติ ผมจึงได้ชวนเพื่อนสพรหมจารีทุกคน มาเริ่ม การอบรมของเราหรือเหมือนกับเปิดการอบรมของเราที่ตรงนี้ในวันนี้ ด้วยการตั้งต้นด้วยความเป็น ผู้คุ้นเคยกับธรรมชาติก่อน ขอได้โปรดเข้าใจ อย่างนี้ด้วย แต่เราตั้งต้น ด้วยธรรมชาติ เช่นนี้ มันก็เป็นธรรมดาอยู่เอง ที่จะต้องตั้งต้นด้วยความอดกลั้นอดทน ความอดกลั้นอดทนเป็นสิ่งจำเป็นตลอดกาล สำหรับการ ประพฤติ ธรรมะและการสั่งสอนการเผยแผ่